เกมส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นจากจินตนาการหรือหนังก็ตามที่เอามาร้อยเรียงให้เกิดเป็นเรื่องราว แต่ในวันนี้ครับ tr41 อยากนำเสนอ 5 เกมที่ทำขึ้นมาจากเค้าโครงเรื่องจริง หายากมากนะ เกมที่ทำมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ tr41 ด้วย จะมีเกมอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันครับ LA Noire จากศพที่ถูกพบแล้วมีข้อความแปลกๆที่ถูกเขียนด้วยลิปสติกสีแดงบนร่างกาย ทำให้กลายเป็นคดีที่โด่งดังมากๆในอเมริกา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เรื่องนี้ถูกเอามาอ้างอิงในการทำเกม ซึ่งในเกม LA Noire เนี่ยเราจะรับบทเป็นโคเฟลที่เป็นตำรวจน้ำดีไม่มีน้ำเดินของ LAPD ที่ดันไปอยู่ในช่วงขาขึ้นของพวกอาชญากร วันๆก็มีแต่การก่ออาชญากรรม เราก็ต้องมาตามสืบเพื่อแก้ไขคดีต่างๆ เพื่อหาจุดเชื่อมโยง เพื่อสาวไปถึงตัวคนร้ายให้ได้ เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ไปหาเล่นกันได้กับ LA Noire Fatal Frame เรื่องเล่าขานระดับตำนานของญี่ปุ่นเกี่ยวกับคฤหาสน์ผีสิงในโตเกียวของตระกูลฮิมุโระที่ว่ากันว่าตระกูลเนี้ยชอบประกอบพิธีกรรมแปลกประหลาดด้วยการมัดมือมัดเท้าของหญิงสาวด้วยเชือก หลังจากนั้นค่อยๆดึงดึงดึงจนชิ้นส่วนต่างๆขาดออกจากร่างกาย พิธีกรรมเหล่านี้พวกเขาเชื่อกันว่าจะช่วยปิดผนึกความชั่วร้ายคำสาปหรือปีศาจได้ด้วยความหลอนขนาดนี้จึงมีผู้พัฒนาเกมเอาโครงเรื่องไปสร้างเป็นเกมที่ชื่อว่า Fatal Frame ที่เล่าเรื่องราวผ่านตัวละครหญิงที่ชื่อว่ามิคุฮินาสกิที่จำเป็นต้องเดินทางเข้าไปที่ฮิมุโระแมนชั่นเพื่อตามหาพี่ชายที่หายตัวไปเกมก็จะนำเสนอเป็นแบบ Survival Horror นะที่เราต้องเอาตัวรอดจากคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยปริศนาต่างๆและยังต้องตามหาพี่ชายตัวดีที่เข้าไปก่อนหน้านี้ด้วย สำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Survival Horror นะครับสามารถหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับ Fatal Frame เขาหลัด เรื่องจริงจากเหตุการณ์การเสียชีวิตปริศนาของกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งบนเขายูโรซึ่งเหตุการณ์นี้ต่างประเทศตั้งชื่อกันว่าตั้งว่าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
Dyatlov Pass Incident.
Dyatlov Pass Incident ซึ่งศพของเรานักศึกษาที่ถูกพบนั้นนะครับไม่มีร่องรอยการต่อสู้ใดๆนะครับไม่มีร่องรอยการขัดขืนแต่ กลับพบว่ามีสารกัมมันตรังสีเข้มข้นบนเสื้อผ้าของศพ และบางศพก็ถูกตัดลิ้นออกไปด้วย ซึ่งในเกมเราต้องออกเดินทางไปค้นหาความจริงของการเสียชีวิตของนักศึกษาทั้ง 9 คนบนเขาเขาหลัดที่เต็มไปด้วยหิมะ และเกมยังทวีคูณความกดดันด้วยการเอาระบบแผนที่ออก เหลือไว้แค่เข็มทิศ เกมคุณจะโหดไปไหนเนี่ย The Town of Light เกมที่จะให้ประสบการณ์การป่วยจิตเภทและประสาทหลอนแบบเต็มรูปแบบในโรงพยาบาลออส อ่านยากจังภาษาอิตาลี ออสปิเดลพิเชียซิโอดิโวเทล่า อ่านยากมาก <laughs> นะครับ ผ่านตัวละครที่ชื่อว่าเลเน่ ซึ่งเขาโครงเกมนี้นะครับ ถูกยกมาจากเหตุการณ์ในโรงพยาบาลโรคจิตที่ชื่อว่า Volterra Psychiatric Asylum ที่เคยมีผู้ป่วยมากถึง 6,000 คนอยู่ในนั้น ซึ่งอยู่ในอิตาลีนะครับ และมีการรักษาที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น คือการช็อตด้วยไฟฟ้า และยังมีการทดลองแปลกๆอีกมากมาย จนทำให้ถูกปิดในปี 1978 จากกฎหมายเรื่องสิทธิมนุษยชน แค่พูดพล็อตเกมว่าเกิดขึ้นในโรงพยาบาลก็หลอนแล้ว สำหรับใครที่อยากลองไปลองกันเลย ผมไม่ไปคนหนึ่ง That Dragon Cancer นี่คือเกมสุดท้ายใน list นี้ครับ ซึ่งเป็นเกมที่มี story ที่ค่อนข้างเศร้านะครับ เกมนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงของผู้สร้างที่ชื่อว่าไลอันและเอมี่กรีน สองสามีภรรยาที่เสียลูกน้อยโจเอล ด้วยโรคมะเร็ง นั่นทำให้ครับไลอัน อยาก
I'm sorry, guys.
ออกเล่าเรื่องราว ความรู้สึกความเศร้าของเขาผ่านวิดีโอเกม
It's not good.
เขาจึงไปก่อตั้งบริษัทกับพวกเพื่อนๆ
Basically, I think we should move forward with the radiation, and it kind of freaks me out.
ชื่อบริษัทว่า Numinous Game แล้วสร้างเกมออกมา 1 เกม
Could be another miracle.
ภายในเกมนะครับ เราต้องคอยดูแลเด็กน้อยที่ชื่อว่าโจเอล ที่ต้องต่อสู้กับอาการป่วยตั้งแต่อายุ 1 ขวบ ซึ่งในเกมนะครับ ถ้าเราไม่รวมฉากแฟนตาซี นี่คือเรื่องราวที่อ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงของไรอันและเอมมี่ทั้งหมด จริงแค่ไหนจริงถึงขั้นว่าในบางฉากครับไรอันและเอมี่ได้ใช้เสียงของโจเอลที่ถูกบันทึกไว้ก่อนที่โจเอลจะเสียชีวิต สำหรับใครที่อยากจะซึมซับความรู้สึก คิดถึงความรู้สึกโหยหา ลองไปหาเล่นกันได้กับ That Dragon Cancer และนี่ก็คือชื่อเกมคร่าวๆเท่านั้นนะที่อ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริง ยังมีอีกหลายเกมมากๆนะครับที่อ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริง เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรที่น่าสนใจผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะก็ก่อนจะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละจ้า